ที่แล้วได้จากพี่ไปเท่าไหร่บอกนายไปดิมีต้องมีไม่ต่ำกว่าพันสองอ่ะ
โอ้ยได้มาเป็นพันน่ะ
กูนี่นั่งหน้ามืดเลยกูมานั่งคำนวณกูนั่งรายรับรายจ่ายกูเฮ้ยอะไรกูหายไปไหนวะ
สองไม่รู้พันพันพันหนึ่งเนี่ยถึงอยู่อะ
คิดว่ากินข้าวคิดคิดว่าซื้อข้าวกะเพราหมูกรอบพิเศษไข่ดาว
ก็เมื่อวานไอ้ตาเจเท่าไหร่พันหกเอ้ยไม่ใช่ร้อยเออร้อยหกสิบใช่ไหมขี้หมูขี้หมาร้อยหกสิบอ่ะ
เมื่อวานร้อยสี่สิบของแดงก็สองชิ้น
หนึ่งนาทีพี่โจ
โอเคโจเช็คซ้ายไป
ไอ้เหี้ยกระสุนเหี้ยนี่บั๊กอีกอะ
เฮ้ยเจอเฮ้ย
แม่งจมดินไอ้เหี้ย
ผมผมช้าเลยนะพี่โจเอ้ยทำไมคอนเฟิร์มเปิด
รอรอรอ รอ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 
เย็ดแม่
เอากลางเปิดเอากลางคอนเฟิร์มเปิด
โอ๊ยโอ๊ยเปิดเปิด เปิดหมดเลย
นายรอนายรอนายรอ
ที่เดียวกันไหมเนี่ย
นายรอก่อนนายรอก่อน
เฮ้ย
ดูดิว่ามันจะทำอะไรกัน
เลือดร้อนอยากยิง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 
ตอนต่อไป ตอนต่อไปมันจะทำอะไรกัน
เออไปด้วยไปยิงด้วยไปยิงด้วย
พี่เล่นบนเรดาร์ได้นะพี่
โอ้ย save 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 ผมไม่ให้พี่พี่ไปไล่ยิงเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปิดให้เนาะอ๋อโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมเจแดงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขายให้เดี๋ยวผมเจแดงผมขายให้
พี่พี่พี่เขาขอโทษเฮ้ยไม่ได้ดิเฮียขายให้กูรอเลยดิ
<laughs> เฮ้ยลองสไนด์ดิพี่
เอาพี่จะเปิดปะ
งั้นเราไหลเข้าเราต้องตีตาท้ายครัวของคอนเฟอเรนซ์ว่ะ
คอนเฟิร์มเปิดก่อนพี่โจคอนเฟิร์มเปิดก่อน
ต้องตีท้ายครัวคอนเฟอเรนซ์
ถ้า ถ้าตีถ้าตีคอนเฟิร์มได้ง่ายง่ายกว่า
โอ้โห
เฮียพี่ต่อเจอแดงสองชิ้น
ไอ ของดีว่ะ
ฮะ เฮ้ยของดีหรือของแดงน้องพูดให้ชัดๆดิ
ของดีของดีไม่แดงไม่แดง
โอ้ไม่นะ พี่ขึ้นในดาวเทียมเมื่อไหร่เดี๋ยวล็อกล็อกเขาเนี่ยล็อกเขาล็อกเขาเนี่ย
เจอตัวหนึ่ง ไม่ตายได้ไง
เฮ้ยนายอยู่ใกล้พี่เลย
ลูกห้า
ปิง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 
รถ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 นั่นแหละน้อง
ตัวหนึ่ง ตรงปิง อยู่ชิดซ้ายชิดซ้าย
ข้างในเหรอ ตายตาย
ลบตัวหนึ่ง
มีมี
หน้าประตู วงแตก
อ่าล็อกล็อกหน้าประตูพี่ล็อกหน้าประตูพี่ตรงที่พี่
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
มาร์คมี เอ๊ะมันตายตัวหนึ่งปะ
เฮ้ยเต้นบนเต้นบนเต้นบน
เออเต็นบนนั่นแหละน้องยิงได้ไหม
เอาขวาไปแล้วเอาขวาไปแล้วเอาขวาไปแล้ว
ไม่มีมุมพี่
มองไม่เห็นวะลายกูมองไม่ได้เลย
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเจ็บมาก ไปไปเคลียร์ข้างในตัวไหนเต็นใช่ไหม
ตาย
ตายเอ้ยเหี้ยจะตายหลังตายเหี้ยอยู่ดีออกมา
ตาย
บนตายใช่ไหม
โอ้ไม่นะ ใช่ผม
ใช่บนตาย
โอเคโอเคโอเค
ผมอะผมจะตาย
หมดสี่ตัว
ไม่ตายไม่ตาย
หมดสามหมดสาม
สามเหรอ
ใช่
เหลือคอนเฟิร์มไอ้คอนไอ้กลางเข้าไปแล้วกลางเข้าไปแล้วพี่โจ
อุ้ยค้างตาย
เฮ้ยมันนิ่มเกินว่ะน่าเบื่อว่ะ
เฮ้ย
เหี้ย ลูกควยเลยผ่า
เมื่อกี้ก็หันหลังไปยิงแบบเข้าหัวแต่โดนล้าดอ่ะ
โหพี่ไม่อยากให้ดูหน้าจอพี่ว่ะน้องพี่แม่งโคตรแบบโคตรก๊อตอะ กระจ๋องหมาอะพี่บอกแค่เนี้ย
พี่สุดของ
พี่พี่แมวสมนี้
ต่อบอส
เกาะห้าสับได้เลย
ของปาก
โอ้โห
เอ้ย
เอาบอสแตก
ไอ้เอ้าเฮ้ยไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งอาทิตย์ไอ้เขาโดดมามาเติร์ดมาเติร์ด
หนึ่งที หนึ่งทีหนึ่งที อุ้ยของแหก
แหกเลยเหรอมันแหกอยู่แล้วแหละลูกห้า
รักษาการบาดเจ็บ ความคืบหน้าภารกิจใหม่
ไหนเฮ้ยระวังระวังระวังนาย
โอ้ยไอ้เหี้ยข้างในตัวนึง
โอ้โห
ไม่นะ
รีบเกิน
เยอะกูยังผ่าห้า
เจ็บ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 
ไม่พี่อะเจ็บพี่โจรอดได้ไหมพี่โจรอดได้ไหมผมว่าเจ็บ จบ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตายได้ไงวะ
พี่มีระเบิดปะล่ะพี่มีแฟลชปะ
มีมีมีใจเย็นใจเย็น
พี่ปาเข้ารูอะรูบน ระเบิดไม่ถึงพี่ มันเยอะข้างบนอะมันจะไม่โดน
เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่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 มันเยอะข้างบนแล้วจะไม่โดน ขวาขวาบน เฮ้ย
ฮะ
เอาตาย
เอาตายน้องโอ้หลอกพี่เฉย
เอาตายเลย โอ้เอ้
โอ้ผู้ชมหลอกคนดูเออผู้ชมหลอกผู้เล่นนะทำไงดีทุกคน
ย
แม่งเปลืองระเบิดไปสามลูกอ่ะ
ไปได้ไงวะ
ต่อยต่อยพี่ต่อยเลย
พี่ไปกดแท็บอะ
ฮะ
ต่อย
ต่อยต่อย
ก็น้องไม่บอกน้องบอกว่ามันขึ้นบน
เอ้ย ไอ้ต้นตาเวทจังวะ
ก็อยู่ๆภาพตัวละครมัน
ทุกปัญหาทุกปัญหาแก้ได้
อยู่
หายไปอะ
กำลังเว้ยเหี้ย
อยู่ดีระเบิดไม่ไม่ไม่ขึ้นใช่ปะล่ะ
โอ้เซตสี่เฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซตหกเซตหกอ่าวไอ้เหี้ยของเพื่อน
ของเพื่อนของเพื่อนแต่ผมดึงเพื่อนของ
ทุกปัญหาแก้ได้
เฮ้ยหลงกำลัง
เฮ้ยข้างในข้างใน
แบดไป
กำลัง
ข้างในข้างใน
ข้างในมีข้างในมีจ้า
ตีหนึ่งไงไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตีกลางอ่ะ เฮ้ยข้างนอกมีอีก
อุ้ย ใช่อยู่
อุ้ยล้ม
เอ้ยมันไม่ทะลุต้นไม้ว่ะเกมนี้ไม่ดีแล้วนะ
พี่โจใหญ่พี่โจใหญ่ไอ้เดี๋ยวมันปีนยิง
ไม่ไม่มันล้มตัวหนึ่งมันล้มตัวหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ไอตรงข้างในอะมีนะพี่พี่ไอพี่ไอลิงข้างในไว้ก่อนประตูอะ
พี่ไอ้ไม่ต้องเปิดประตูเล่นก็ได้รอเล่นข้างนอกดีกว่า
เอ้ยรอรอรอให้ไอปิดปิดปิดประตูเลย มันตายแล้วเราเราได้เปรียบแล้วใจเย็นไม่ต้องรีบ
บวก
แค่หามุมปิดไว้
ไอ้เกาะห้าพี่เกาะห้าหมวกหมวกห้า
อ่ะมันตายมันตายละตัวนี้เพื่อนทิ้งละ
ไอ้เชี่ยมันออกมาเอาเราตัวเดียวแล้วเพื่อนมันฟาร์มอยู่ข้างใน มันน่ามันน่าจะเอาตัวลูกค้าฟาร์มอ่ะ
พีเล่นอยู่ป่ะพี
เออจับตัวลูกค้าอยู่เนี่ยต้น
อ๋อ
เน็ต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  ไอ้นายเฮดโฟลูกอะไรอ่ะ
ลูก ลูกกระสุนพี่
ไม่โอ้โหเฮียกูรู้ลูกกระสุนเนี่ย
เจ็ดแม่ ไอ้เหี้ย
ลูกห้า ถ้าก่อนจะบวกกับเปิดแฟลชอะไอ้เหี้ยผมลืมเปิดแฟลชลืมไปใส่แฟลชไป
มีเสียงต้นไม้อยู่นี่วะ อ่าพี่ถอยออกมาก่อน
งูสิงงูสิง งูสิงหางกระดิ่ง
มีแล้วเมื่อกี้มีมีงูงูเขียวแล้วเมื่อกี้
ไอ ในปืนในไอ แม็กลองเป็นลูกเอหนึ่งหมดเลยเคลียร์บอท
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียแล้วเฮียแล้วพี่โจ มันออกมามันออกมาพี่โจมันออกมาเฮียกูเลยเปลี่ยนแม็กเลยสัตว์ เวย ออกมาสองตัวพี่โจ
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง ผู้ชมแม่งร้อง
ไปพี่
เจอกู
แทน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอกูเจอกูเฮีย
โพสเดี๋ยวผมโพสเองเหลือตัวหนึ่ง เช็ดห้า
โอ้โหโคตรจริง
อยู่หน้าห้องโรงพยาบาล เออมันปาระเบิดติดปาระเบิดติด
อยู่ข้างนอกพี่โจมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ขออีกรอบหนึ่งนะกระสุนหมด
โอ้ยตัวหนึ่งอะไรสองตัวเลยเฮ้ย
อยู่ไหน อ๋อ
หลังนั่นน่ะ
ไม่หมายถึงว่าเหลือสอง
โดน
มันน่าตีสี่ละ
โอ้โหง้างระเบิด
เข้าแดงเข้าแดงไปแดงไปแดงตัว
ง้างระเบิด
พี่ไอ้ไหวพี่ไอ้ไหวพี่ไอ้พี่ไอ้รอ
อุ้ยสามตัว
เฮ้ยระเบิด
พี่ไอ้
สามตัวตีเต็มตีเต็มตีเต็ม
เอ้ามันแล้วแล้วตัวที่
เอ้า เฮ้ยบัวขาวบัวขาวใช่ป่ะ
หมวกขาวหนึ่งหมวกดำสอง
พี่ไอ้ใจเย็นพี่พี่
ไอ้เหี้ยไม่ตายหมวกหมวกเต็มพี่โจ
ขาวหนึ่งดำสอง ขาวหนึ่งดำสอง
พี่โจชาร์จผมพี่โจชาร์จผม
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จ
เจ็บเจ็บไอสัตว์เจ็บเจ็บดิ
จำไม่ได้จำไม่ได้พี่พี่แกล็อกอยู่ ล็อกหน้าต่างอยู่
ห่วย เอช โฟร์ เหี้ยอะไร เอช โฟร์ ปลอมมะเนี่ย
พี่กูแม่งชาร์จลูกกระสุนหมดเลย
ไม่ตายเก้าเก้าห้าเข้าหัวไอ้เหี้ย
พี่ต้อง
ยิงตัวยิงตัวพี่ก็ก็ห้าจะ
เล่นใจเย็นหน่อยพี่พี่ไอ้
พี่ไอ้ลูกปืนจะไม่พอปิดประตูดิ
ยิงหัว
ลูกไปแดก
ขอขอลูก
เอาลูกเหรอจะเอาลูกอะไรอ่ะ
เอาลูกปืน เอาลูกเก้าเก้าห้ามา
โหเก้าเก้าห้าเดี๋ยวใส่กันมาแป๊บนึงใส่ใส่แป๊บนึงก่อน
เออใส่ใส่เข้าไปให้ครบก่อน
หมดละพี่โจไอ้เหี้ยเหลือ
เนี่ยเห็นไหม
เอ วัน ไอสัตว์เหลือ เอ วัน ละพี่โจ
เฮ้ย เอ วัน H ถ้าเป็น เอช โฟร์ มันก็เล่นได้ เพราะปืนมันรัว ที่ damage อะ
พี่พี่โจแม็กกูไปกูไม่เหลือแม็กเหี้ยเลยทีเนี้ย เอ้นายในแม็กนี่แม็กอะไรลูกอะไรวะ
ลูก เอ หนึ่ง ผมเอาไว้ยิงบอลเฉย
เออโอเค เหี้ยเกาะนายก็แตกว่ะ
รอเลยรอเลยได้เปรียบแล้วอ๋อแสดงว่าตัวเนี้ยตัวที่ไหลมาเนี่ยคือตี้หนึ่งนาที
เฮ้ย ไอ้ที่นี่แม็กเก้าเก้าห้าเกือบเต็มเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาน้องจะไป เดี๋ยวเอานี้ไปหาแม็กเอาขึ้นมาเลย ให้มัน
มันเจ็บแล้วไอ้หมวกดำอ่ะ
มีดำสองตัวตัวหนึ่งนะ
อยู่แล้ว
ไม่ใช่หมวกดำหมวกหมวกขาวหมวกขาวอ่ะมันรีมันรีแล้วมันรีมันรีแล้ว
พี่อ่าเล็งไปก่อน
ที่ครบ
อย่างน้อยได้ได้ได้เซตเนี้ยเซตหนึ่งแล้วแต่ว่ามันล้มนะเซตเนี้ยพี่เห็นเต็มทุกตัวเลยเหรอแต่ตี้มันตายไปไปสองแล้วนะ
ใช่เหรอ
อืมพวกเนี่ยไอตัวข้างนอกเนี่ยมันยังล้ม
สามตัวเลย
โอ้โหเฮียนายน้องมึงไม่
ไอข้างนอกเนี่ยมันล้มแล้วข้างในอ่ะพี่ยิงตาย
มึงไม่มีผ่าเลยเหรอวะ
อ๋อผ่าใหญ่ผมเก็บไว้ในเฟซ
โอ้โหเรียบร้อยกู
ผมไม่เล่นผ่าเล็กอะเดี๋ยวผมเล่นแต่ผ่าใหญ่อะ
จ้าพอคนรวยจ้า
อาเบน
ไอ้มันซ่อมเสร็จเลยไงมันจะได้ทีเดียวไม่ใช่แบบ ซ่อมแปดวิแล้วมันต้องนั่งวนแขนอีก
ไม่เอ้ยมีแต่ของแหกไอ้สัส
ใครกระโดดวะ
มันห่างกันแค่สามวิเองแต่เลือดเต็ม
มันอยู่มันขึ้นอันนี้
หายกูเหอะเออผ่า
โอ้โหนี่สักแป้งสักแป้ง
เกาะเล่นไม่ได้แล้วพี่โจเกาะศูนย์แล้วอ่ะ
เอ้าตัวข้างในก็ตายเอ้า
ผมไม่รู้ว่าอวกาศตายปะ
ไม่ตายพี่พี่กดแท็บดิ
อ๋อไม่ตาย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  เฮียมันโดนพี่ไปเยอะนะนายเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ้พี่โดนแต่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโดนเหล็ก
แต่จริงลูกค้าลูกค้าก็ รวยแล้ว
ลูกค้าเลยแล้ว
อ๋อเหรอ
โดนเหล็ก
แค่นี้ก็พอแล้วพี่โจ้
เหล็กทั้งนั้น
ผมไปเล่น
ได้ไหมพี่
สองสอง
ดันไปอาจจะเสียเซต
อวกาศตัวหนึ่งเส้นหกสองตัว ว้าว
พี่เก็บเซตนั้นก่อนก็ได้พี่
เฮียแล้วข้างนอก ข้างนอกหนูบานเลย
พี่เก็บเซตเอ่อเซตห้านั้นก่อนก็ได้
เส้นห้าไหน
ที่พี่ mark ไว้ตรงต้นไม้เห็นปะ
ตรงโค้งอ่ะ
ออกมาแล้วพี่โจ
ยังสับไปเจ๊
มันมันมันอยู่เอ่อ มันอยู่บันไดขวาตัวหนึ่งเนี่ย
ถ้าเล่นผมตายแน่พี่โจผมการันตีได้เลย
ยิงไอ้นี่กัน ไม่ไม่พี่ไม่ต้องเล่นละหามุมปิดก็พอ
ว้าต้นไม้ไหนวะอ๋อเจอละ เออโอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิวะไอ้เหี้ยมีเซตให้กูเล่นได้หน่อย
มาปิดประตูหน่อยสิ
ใครปลามันปลาพี่โจ
ใช่
มันทั้งนั้นนะพี่ไม่ต้องห่วงหรอก
เดี๋ยวนะ คือแบบหนึ่งนาทีมันก็เปิดว่ะ
แม่งตีกับใครวะน่ะ
หนึ่งนาทีไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเปิดแค่ไอ้นี่ ตอนกลาง
เออ แสดงว่ามันเข้ามาตีหนึ่งตรงนี้แสดงว่าตีใหญ่เนี่ยเข้ามาตีแน่เลย มาพี่ไอ้เจ้าขอสักหมัดกับมันดิ
ไปเล่นใช่พี่โจเข้าเข้าไหนเข้า
เข้า conference นะพี่ พี่อิ่มแล้วนี่ พี่พี่ไอ้อะไม่ไม่ต้องเล่นเจ้าเล่นเอง พี่ไอ้รอตัวลูกค้าออกกับกับ
ผมเหรอ พี่โจคิดว่าผมจะทิ้งเพื่อนเหรอ
นี่เลย ทิ้งเลย
ทิ้งเลยพี่
ครับทิ้งครับรอเฮียอะไรล่ะ ไปดิครับ
ไปเอาพี่เก็บเกาะเก็บอะไรออกไปดิ
ไม่ไม่ได้เกาะของตะพีดิโจเปิดดิพี่โจเปิดพี่โจเปิด
นี่ของผมอยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เกาะ
ไอ้พวกนี้ผมเก็บมันแหก
เปิดให้ผมนะเปิดให้ผมนะ อยู่ข้างใน
โอเค
เอาไม่เก็บศพเพื่อน
โจกระโดดมันกระโดด
มันมาแล้วมันลงมามันลงมา
แล้วก็
ตาย
สวย
หกแตก
เฮีย หมวกไอ้หมวกเอาเฮียตัวนี้ใครยิงอ่ะ
อวกาศแตกอวกาศแตกอ่าเจ้าหญิง
มีอีกตัวมีอีกตัวมา
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน หมายัดแม่
เพไปเก็บระเบิดก่อน ถ้าพี่ไม่รู้จะทำอะไร
ย้ายพี่ เอ็ม เค ทู ไม่ทะลุ
เอาเหรอ
โอ้โหโคตรเปลืองระเบิดอะ
เหลือตัวเดียวนะพี่ว่าพี่
ใช่ตัวเดียว
ว่าซ้ายขวา
มันมันเหลือตัวเดียวอ่ะ
โอ๊ยมันได้กลางไม่ตายมันได้กลาง ลงไปแล้วมั้ง อ้าวไม่ทันมึงไม่ทันมึงออกไม่ทันไอ้สัตว์
พี่โจเน็ตวะเอาเน็ตวะ
เดี๋ยวนะ
ไม่โดน
ห้าคิวสี่คิวโอเค
อ๋อเน็ตเน็ตเน็ตเยอะพี่เน็ตผมเยอะ
แม่ง
โยนมา
ให้
โดนหัวเซตหกอ่ะโดนตัวมันอ่ะ
โยนมาเลยโยนเลยโยนเลย
ลงไปข้างล่างมั้ง
ลงล่างตัวนึงเฮ้ยล่าง
เหี้ย โดนหกหนึ่งยิงอกไปอ่ะน่าจะสะดุ้งอยู่
ให้ดับแรง
เอาจริงนะถ้าตี้มันอ่ะคือพี่ยิงไปสามตัวแล้วนะ
ข้างนอกหลอยหลังหนึ่ง
ใช่ข้างนอกลอยหลังประตัวหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ขาวตัวหนึ่งแล้วก็เหลือไอ้หัวดำมาตัวหนึ่งอ่ะที่คิดว่า
พี่โจ้นึงผมไปใส่หัวไอ้นี่ดีกว่า ไปใส่หัวไอ้นายดีกว่า
ได้ได้พี่ ระเบิดมันหมดแล้ว
เอ้ยหัวผมมันลิควิเชตอยู่นะ
ไม่นะกระจกพี่แตกน้องกระจกพี่แตกโอ้โหไอ้เหี้ยของนายก็แตกไอ้สัตว์เอ้ย
พี่อย่าไปกลัวดิ
พี่อยากทำงานไหม
กลัวดิ
พี่ต้องไปเปิดย่องเข้าหนึ่งนาที ตัวอย่าตีมันให้แล้วพี่จะได้ยิงหลังมันได้
ได้
ให้ให้รู้
ไม่หนึ่งหนึ่งนาทีมันไม่ได้เปิดนะ
ไม่ได้เปิดแต่ให้พี่ไปเปิดเข้าไง
มันเปิดกลางมันเปิดกลางมันเปิดกลาง
ใครกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรกัน ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มีมีเสียงเสียงใกล้ๆตัวหนึ่ง
พี่โจมันแก๊สฝั่งไอ้นี่ว่ะพี่
เนี่ยมันมันวิ่งอยู่ตัวเดียวเลยตอนเนี้ย เนี่ยไอหัวดำวิ่งอยู่ตัวเดียวเหรอ เราต้องรอรอ
ให้ผมมันอะไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ แพ้เปิดเฮ้ยแพ้ไม่เปิดหนึ่งนาทีเหรอ
เฮ้ยทำไมกลางเบียร์
มันมีบอทพี่มีบอทอยู่ตัวหนึ่ง
ผมได้ยินผมก็สบายใจพี่โจเอาเลยปะล่ะพี่โจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมพร้อมแล้ว
ตัวพร้อมกันต้องรอแป๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอท กระกระกระโดดอยู่กลางไม่ใช่พี่โจมีสองตัวไม่ใช่บอทแน่นอน
อันนี้มันโดนมันเลยมันโดนกูวะเนี่ย
เออ
อืม
พี่ พี่พึ่งนะพี่พึ่งพี่พึ่งเข้า พี่ขโมยศพก่อน อุ้ยพี่เฮียเซตห้า พี่
เอ้ยเอ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ยมันมีหนูตัวหนึ่งมาตายข้างหน้าประตูอะพี่โจ
ใช่ใช่มีหนูตัวหนึ่งตายหน้าประตู มันมีอยู่บนหัวพี่ไอ้อะบนหัวพี่ไอ้อยู่ตัวหนึ่งอะ
มันมีกลางอยู่ตัวหนึ่งอะทำไมวะ
พี่
พี่โยนปืนไม่ข้ามแล้วนะ
ปืนเอาเออวะน้องเห็นได้ไงวะ ว่างโชว์แม่งเลย
เนี่ยได้ละ อ๋อปลาแฟดโดนเองอีก
เอ้า โจเข้ามายัง
ยังไม่
เอ้าเหี้ยติดอีก เช็คชื่อหน่อยดินายมันมีกี่ตัวน้อง
ผมโดนไอ้ตี้นอกยิงพี่จะเช็คยังไงอะ คนละตี้เลยใช่ผมเช็คชื่อ
ไม่ไหวแล้ว ผมผมว่ามันมีสองตัวพี่โจ
โอเคพี่สองตัวก็ได้ ตัว
เพราะว่ามันมันกระโดดอะ
เซตเซตหกออกหาย
ผมเข้ามาแล้วพี่โจ
ใช่ไหมช่วยระเบิดเบรกให้วางบนหัวพี่ไอ้นะ
ผมเข้ามาแล้วผมผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
พี่ไอ้ดูปีนด้วยดูดูดูจุดปีนอ่ะ
นี่เหรอ
มี
ต้อง
อืมปิงยังไม่ลงปิงยังไม่ลงละ โอเคพี่ไอ้สวยลิงแดงไว้นะ
เรามันมันปีนที่นอนนะฮาเลยนะ
ปีนที่นอนไหนอะอ๋อฝั่งไหนใช่ไหม
ฝั่งคอน
ไม่ไม่ไม่เก็บไม่เก็บขาวไอ้ควาย ควายสิบแปดตัวพวกเหี้ยเดี๋ยวไม่นะ
แต่พี่แก้วผมมันมันมีคนอยู่กลางเว้ยแม่งกระโดดกระโดดกลางอะพี่โจ
เนี่ยมันมีบอทร้องอยู่สองตัวพี่กับที่มันกดด้านล่างแล้วมันมันไม่ได้ลงไปเว้ย
ไม่ผมว่ามันออกพี่โจเชื่อผมดิ
ถ้ามันออกปิง
ไม่ไม่ไม่เรือออกไปก่อนในตัวตรงที่มันจะเข้า
ไม่
ไม่ใช่
กลางอ่ะ
ตอนนี้มันออกได้แล้วไง
มีตัวนึง
มันออกได้แล้วมันออกได้แล้ว
ออกปกติแล้ว
อ๋อ เออว่ะ
มันน่าจะออกอ่ะคือแม่งแม่งแม่งกลัวเอางี้ดีกว่า
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเซตที่อะไรเนี่ย หัวไปประดับคลังให้ลูกค้านะครับ
อันนี้เงินหรือคลัง
คลังครับ
เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาผมได้ยินเสียงลายกลางแม่งกระโดดอะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยบอทแม่งกระโดดได้เว้ย
ดูค่า ไม่ได้ลั่นสักนัด
ไอ้ ไอ้เล้าวนเล้าวนยังไม่เปิดพี่
โอเคจะไป
เยอะเลยนะ
เนี่ยมันโยนกระเป๋าทิ้งไว้ด้วยตัวหนึ่งเนี่ย มันนั่นแหละไอ้ไอ้
ได้ได้ได้
โอ้โหเยอะมาก
ได้ได้
เอาปืนพี่โยนไหมพี่มา ปืนเกราะอะไรก็
เป็นห้องครูนะครับ
ว่านไป
เกาะหมวกอะไรอยู่ข้างนอกนู่น
อ๋อเหรอ ห้องนอกขนาดไหนวะ อ๋อเนี่ยเหรอ
เออประมาณ
แล้วเกาะห้าใครเนี่ย เกาะห้านายเหรอ
ไม่ใช่พี่ผมไม่ใส่ก่อห้านั้น
นอกหน่อย
ไม่เกาะห้าไอ้เกาะหกเกาะหกนายอยู่ที่อยู่ที่ผมแล้ว
อ๋ออ๋อ ตัวต้นไม้ตัวต้นไม้ ของต้นไม้ ไอ้เกาะนั้นมันแหกอ่ะเก็บมันก็ขายไม่ได้รกช่องเปล่าๆเออ
เนี่ยนะ
อันไหนแหกน้องถ้าแหกกันเรียกถ้าเรียกพี่อ่ะฮะ
เนี่ยมันมันชอบใช้กันเหรอวะไอ้พวกส้นตีนเนี่ยก่อห้าอย่างเงี้ย
แต่ว่าคอมมานเดอร์เอ้ยแต่ว่าสปาร์ตันนี้ถือว่า
โอ้ย
น่าเก็บกลับนะเพราะว่าเอามาให้ลูกค้าใส่กลับต่อได้
เฮียเอ้ยทีคือ ทีศูนย์สามบานเลยว่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ชาวจีนชาวจีนเน้นใช้ปืนนี้แล้วมันตรง ลูกกระสุนก็ถูก
อันนี้ของ
เออ เฮด โฟร์ เฮด โฟร์ นายยังจำเป็นอยู่วะ
จะเป็นดิพี่ชายโหย
อ๋อโอเคจำเป็นนะ
ก็บอกแล้วทั้งสี่แสน
โอ้โหของไม่มีอะไรเลยในกระเป๋าอะ
อันเนี้ยอันเนี้ย เอ เค สิบสองไม่ใช่
โอ้โหเกาะต้องเอาอีกเหรอ
ก็อะไรไม่เอาไม่เอาพี่เอามาโยนให้พี่ไอ้
เอาเอามาโยนให้หมดหน่อยพี่โจ
ไม่เผื่อจะเอาไปใส่เล่นไง
อันนี้กระเป๋า
ไอพี่พี่กระสุนวะลูกห้าลืม
ตอนนี้ได้ห้าล้านหก ว่างสี่
เฮียตกใจ นายว่าอยู่นี่วะมันปีนปีนที่นอนนะ เฮ้ยจะเฮ้ยไม่เจอนาย
อ้าวยังไม่ตายเหรอตัวข้างใน
มันออกมาแล้ว
ไม่เอานะ
เฮ้ย
ออกไปแล้วลูกค้าเดินเข้าไปตายไหมเนี่ย
ไม่ขายวะ
อ่ะปิงพี่สิบแปดละ
ปิงผมยี่สิบเก้าอ่ะพี่โจขาดตัวเลย
เฮ้ยซีดี
เฮ้ย
ลองแบบลองเรียก
อุ้ย อันนี้ก็เอา
ขี้โม้โคตรขี้โม้ ถ้าซีจริงนี่ ขายพี่ไอ้เลย
พี่ไอซ์พี่ไอซ์รับซีดีพันแปดอะดิโคตรรวยพี่ไอซ์
โอ้โหรวยจริง
ธรรมดาน้องไอ้กูจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนได้ก่อนแล้วเดี๋ยวโยนให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยได้รับเปล่า
อ้าวชิบหายแล้ว
วันวันวันน้องวันน้องจะได้รับเงินหรือเปล่า
เงินเงินมาของไปพี่การตลาดอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้
อืมคุยมันต้องควรต้องโยนของมันต้องได้ก่อนน้องไม่มีหรอก
<chuckles> ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
อาจจะพี่ไปร้านค้าพี่หยิบพี่หยิบขนมไปอ่ะพี่เอาออกร้านได้ไหม
ไม่มีหรอก อะไรนะ เอ้ยก็มันมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าพี่ไปซื้อขนมที่ร้านอ่ะเอออ่า
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วน้องแต่แต่แต่เวลาพี่หยิบมาก่อนใช่ปะล่ะพี่ก็ต้องให้ตังค์ถูกถูกต้องปะล่ะเออ
ไม่ใช่พี่ ร้านผมมันเป็น กฎอย่างนี้
เอาไว้ก่อนนี้อ่ะโอเคน้อง
ไอ้เงินมาของไป
ได้พี่ พี่บริสุทธิ์อยู่แล้วน้องเชื่อพี่ดิ
พี่อันนี้แพง
ห้องนี้มีคนเข้ายังอะ
เงินอีกสองหมื่น พี่ <coughs> ไอ้เคลียร์ของน้องสิจัง
เคลียร์ใครครับของของเก็บมาหมดแล้ว เฮ้ย
ผมว่าถ้ามันไม่เปิดอย่างเงี้ยการฟ้าก็ไม่เปิด
หลีก
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้เล้าบนเนี่ยยังไม่เปิดพี่โจ้หลีกเนี่ยนะเฮดโฟหมวก อ่าหมวก
นี่โดนจริง
เอ้า
ไปจัดเซตรอเลยว่ะ
เฮด คือของน้องนี่คือครบอ่ะจริงๆผมว่าว่าจะจะไม่เอาไปครบด้วยแหละไอ้เหี้ยกะจะทิ้ง
วางอยู่
โอ้พี่ปกติถ้าพี่ตายผมก็ขนแบบมาให้หมดแบบไม่เหลือ
ปืนเอาปืน
ไป
แบบ
ออกกัน
ชิ้นอ่ะ
เซฟมาแล้วเหรอ
เปิดหมดแล้วมันเปิดหมดแล้วลองเช็คเซฟฟรีดู มันก็เข้ามาสักพักแล้วนะ
ไอ้นี่พี่โจ้ พี่โจ้เหลือเล้าบน
เกาะหกก็ไม่ได้เอาเกาะห้าก็ไม่ได้เอา
มันแหกแบบ
พี่ไอเอาเปล่า
เอาไปก็เกะกะ
หกหกหกเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่โจ้
ไม่รู้
โอ้เยอะพี่เยอะเยอะพี่มาเอาเลยเยอะ
ใส่ไปใส่เล่นอะไรแม่งหนักชิบหาย
น่าจะเอาไปเล่นกับบอทหนึ่งแสนนะได้อยู่พี่แค่นั้นอะ
เขากลับเอง
ไอ้เหี้ยมันมันออกโดยที่มันไม่เก็บเซตเพื่อนอะนะไอ้เหี้ยนี่เขากลัวจัดเลยนะ
เพื่อนมันใจปั้มหรือเปล่า
โอ้ย
อาจจะบอกว่าต้องเก็บเซ็ตกูอะไรงั้นอ่ะ
อืมพี่ว่ามีเป็นไปได้
เสียงปืนเลยวะ เอ้ยเสียงอะไรอะข้างล่าง
โคตรน่ากลัวเลยเหี้ย
ก็ออกกันออกกัน
มันยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะพี่โจ้ไอตัวกลางมีศพฟรีนะ
โอ้เหมือนฮะใช่เหรอ
เซตห้า
ไปหาดูดไปหาดูดเลย
ใช่ปะไม่รู้
ไม่ใช่เซตสี่
อ่ะใช่ใช่
นี่มันหลอกคนตายชัดๆ พี่ไอ้พี่ไอ้มาค้นลิ้นชักหน่อยดิค้นคนเดียวมันเสียเวลา
ได้ได้ได้ ออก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 เท่าไหร่นะพี่
ล้านสอง
ล้านสองนะ
จะ
เหี้ย กู
โอ้ยของทองไม่มีเลยโห
กูออกสามแสนกูไม่เห็นคุยเยอะเลย
ดีแล้วพี่
เกาะพี่โจเหลือเยอะ
จะออกแล้วครับ
ฮะ
ออกแล้ว
ออกแล้วอ่ะพี่โจ ไม่นะ เหี้ยเสียดายปืนทีศูนย์สามว่ะออกไปเอาก่อนดีกว่าเว้ย พี่โจเพิ่งออกดิไม่รู้มันหมดยังอ่ะ
จะออกมาแล้ว
อุ้ยเกาะห้าไอ้เหี้ย ห้าสิบสี่ไม่เอาอะ ไอ้ทีศูนย์สามเราพับเป็นเหลือไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมน้อง
แล้วภาพเหลือหกช่องได้
ไม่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 ได้อ่ะ
ไม่ได้เราจะใช้มั้ง
ไม่พี่พี่ไม่ได้วะน้อง
เนาะ
พับเหลือหกช่องได้อะ ทีศูนย์สามไม่ ยังไงของนายก็สำคัญที่สุดแล้วในชีวิตพี่อ่ะ พี่ยงเอาอย่างอื่นไม่ได้ละ ใช่น้อง
เบาใส่เลยเบาใส่
ได้ออกไปมึงไม่ได้เฮดโฟคืนแน่ พี่ออก
<chuckles>